โอ้ น้ำขึ้นมาคักแล้วครับ ขึ้นมาฮอดพี้แล้ว กลางบ้านแล้วครับ ผู้ใดนอน เพื่อนๆ มันฉลองหมดนอน มาไส ฮะ โอ้ คุณเฮียน ผู้เจ๊กเราอยู่เฮียนอยู่บ่
บ่ครับ มีแต่
ผู้ใดอยู่ทางนั้น แขกบ่ อ๋อ มาแต่ไสนี่
มาจากไปแต่ละมันมา มาซื้อของ
มันขึ้นอีกบ่นี่ น้ำหรือว่าจั่งใด
ขึ้นอยู่ครับ
ฮะ
ขึ้นอยู่
หมู่บ้านฮอดไส
ก็คือหมู่บ้านนี่ฮอดขึ้นนี่
แต่มีผู้ใดเขามาเบิ่งไปก่อน
ไปให้แน่ค่ะ น้ำกัดกินได้เบิดแล้ว มาซื้อของ ซื้อ คลอจะแล ซื้อสบู่ยาสีฟัน มาฮอดกันฮอดนี่โคตรลงไปให้แน่
บอกว่ามันเฮาก็ขึ้นมา
ฮะ
มันขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่นี่
มันขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกมื้อเลย ตอนพยาบาลนี้พวก ตอนพยาบาลนี้มันก็ทุกวันพุ่น ยังไปดำพุ่น
โอ้ บางสองสามมื้อนี่ติมันขึ้นมาครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นสี่ห้ามื้อแล้วล่ะ ถ่ายคลิปไปได้ ก็จะว่าเบิ่งนะ
โอ้ ตอนนี้มีไผเขามาเบิ่งอยู่
เขามาตอนพยาบาลนี้แหละ ใช่ พยาบาลนี้แล้วมาเบิ่ง พยาบาลนี้คนเดียวแล้วเขามา ถ่ายเอาโลด ถ่ายไปเลย ลงคลิปไป จังเลย เขามาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ นี่
เฮียนยายเนาะครับ
ลมพัดขึ้นอยู่แต่ย่านตั้งที่ยังนี่ คุณเอาดินเซาะหมดแล้ว เปิดเอาโลด
มาเบิ่งตัวนี้ ลมก็แฮงครับ เพิ่นบ่ทันปล่อยน้ำนะ สังเกตเบิ่ง นี่ครับ อันนี้ข้างบ้านนี่ ไปประมาณนี้ครับยาย
มันดินอยู่พุ่น
โอ้ ดินอยู่เสาตะกี้
เออ พุ่นละมันพังลงน่ะ
แต่ย่านนี้เด้อค่ะ มัน
เป็นตาย้าน ตาย้าน
เนี่ย มันตกมาของปีแล้วเนาะ แต่บ่มีผู้ใดมาอีหลีเด้อล่ะจ้า เดี๋ยว แต่พยาบาลอีมาผู้เดียว
อ๋อ เดี๋ยวมีคนมาเบิ่งอยู่
เฮ็ดไปโลด เห็นยาย
ก็เลิก เป็นเฮียน แม่สมภาเนาะครับ นี่ ฮอดนี่แล้วนี่ ฮอด
ไปเบิ่งเฮียนยายเฮียนตาย้านหัวเฮียนขึ้นตีตึบๆ อยู่เด้อล่ะ ไปเบิ่ง เออ เข้าไปเลย เข้าไปถ่ายโลด
โอ้ หมานี่
นี่ล่ะหมานอนเห็นหมา หมายี่ตัว
นี่ นี่ แง่เข้ามานี่ครับ นี่
ใส่โทรบอกหาเมียท่านโทรบอกหมูจักเทื่ออยู่แม่น้ำหอดไปแล้ว
โอ้ นี่ อันนี้เฮียนแม่ใหญ่หวังเนาะ เฮียนแม่ใหญ่หวังฮอดนี่แล้วเด้อนี่ นี่คอกไก่ท่วมแล้วนี่ มาแล้ว อ๋อ แม่นี่สิเข้าฮอดในเฮียนตัวนี้
เข้าแล้วใช่ไหม
ฝนคือบ่ตกมันคือมาหึ อารมณ์ก็แฮงคักเนาะ บ่ อ๋อ มันซึม ใช่ละยาย ยายอยู่บ่ เฮ้ย กะสิหมาตัวนี้คือเก่านั่นน่ะ หมากัดบ่นี่ อันนี้คอกควายเฮือนพ่อใหญ่มีเนาะครับ บ้านพ่อใหญ่มี ถึงมาฮอดนี่แล้ว ควายนอนบ่ได้แล้ว ควายไปไสนี่ ย่างลงไปเบิ่งเรื่อยๆ โอ้ นี่ โอ้ บ้านหลังนั้นท่วมเบิดละต้น ทุกคนอยู่อยู่เด้นี่ ท่วมเบิดแล้ว นี่หลังนี้บ้านพ่อใหญ่เจ๊กเหรอครับนี่ มาบ้านพ่อใหญ่เจ๊ก ทุกคนอยู่บ่ โอ้ เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นฮอดถนนแล้วครับ ประชิดถนนแล้วครับ ขนาดฝนบ่ตกเด้นี่ โอ้ นี่เต็มพื้นที่แล้ว เพื่อจอดถนนพอดีครับ โอ้ ครับ มาฮอดแล้วครับ บ้าน wanchalong โอ้ กำลังสร้างอีหยังเนาะเนี่ย โอ้ หม่องใส่ฟางบ่นี่ ใส่เยอะแยะเลยครับ อากาศดีดีครับมื้อนี้ คนอยู่บ่เนาะครับ เพิ่นกำลังสร้าง นี่ล่ะ โอ้ มาพอแจ้งมาพอดีครับ โอ้ หมากัดบ่ล่ะนี่ ก็นอรีวิวมันกันนะ เฮ็ดอีหยังเนาะนี่
คอกควายดี เฮ็ดคอกควายหม่องไว้เฟียงนำ น้ำมันก็จ่อไหล
น้ำมันจ่อแล้วครับ
ครับ ที่มันน่ะ
อ๋อ
มุงกับเฮ็ดแล้วดอกมันหลังสีบ่พอ
เอาไม้ไผ่เลยมาแต่ไสคืองามแท้
เออ ไม้ไผ่ก็ไป
ป๊าด
ไปทางล็อกพุ้นละ ทางล็อกเพิ่นพุ้นละ เพิ่นก็บ่ให้ซื้อดอก ได้เหมารถไปเอามา มื้ออื่นก็สิหาสีใหม่มาใส่นั่นล่ะนี่ เดี๋ยว 12 ฟุตซุมยาวนี่ ซุมมันนี่พอ 9 ฟุตนี่พอแล้ว มันใหญ่อยู่เด้นี่ กว้างอยู่เด้นี่ ถ้าไปใส่เฟียงได้ 200 ก้อนพุ้นแล้ว นี่ ดีใจละบัดนี้ ควายก็สิได้มีโรงเฟียงไว้
ว่าแต่น้ำจะขึ้นอีกเนาะ
เปียกบ่หยัง หยังก็
ว่าแต่น้ำจะขึ้นอีก
เออ แม่น โอ้ย ข้อยว่าสำบายนะ แต่ว่าแต่แม่นเปียกถนนนี่ ควายก็อยู่ได้เด้ กับงัวนี่
โอ้ อันนี้สูงกว่าเนาะ
เออ มันสูงกว่าถนนอยู่